ว่า ภายในปีนี้เราจะมีแฟนหรือเปล่าอุ๊ยหญิงลืมหยิบเอาละเข้าค่ะเดี๋ยวแป๊บนึง มาแล้ว ภายในปีนี้เราจะมีแฟนไหมหญิงเล่นด้วยหญิงเอากองที่3เดี๋ยวเราไปเริ่มที่กองแรกนะคะกองแรกคือกองนี้นะ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์นะแล้วก็ขอบคุณที่มาปรึกษาส่วนตัวกับหญิงนะคะหวังว่าทุกคน จะสมหวังกับความรักนะส่วนใหญ่มาดูก็เป็นเรื่องความรักเนาะเอาใจช่วยนะคะให้สมหวังกันทุกคนเลย เอาไพ่กระเด็นออกมาเลย Queen of Cups นะคะใบแรก เป็นราชินีถือถ้วย คนกองนี้เป็นคนแบบ อ่อนหวานนะอ่อนไหวใจดีนะ จริงๆมีความคุณสมบัติของความเป็นแม่สูงนะเนี่ยกองเนี้ย หรือถ้าเป็นผู้ชายนะคะคุณก็เป็นคนที่เซนซิทีฟนะคะ หญิงรู้สึกว่าคุณพร้อมมากเลยที่จะเอาความรักให้กับคนอื่นนะหมายถึงว่าคุณพร้อมที่จะมีแฟนแล้วนะ คุณรอคนที่จะเข้ามานะคะ โอ้ย สองใบไม่เอาค่ะ Ten of Coins บางคนอาจจะเคยแต่งงานมาแล้วด้วยนะ อาจจะเคยมีครอบครัวมาแล้ว หรือว่าอีกในหนึ่งนะหญิงรู้สึกว่าคน ที่หญิงบอกว่าพร้อมที่จะมีความรักนี่คือคุณพร้อมด้วยแบบ สถานะทางการเงินด้วยเหมือนกับพร้อมที่จะมีครอบครัวนะแบบไม่ได้พร้อมที่จะมีแฟนอย่างเดียวนะเหมือนกับว่าพร้อมที่จะมีครอบครัวแล้วคุณมีฐานะพร้อมแล้วอะ สวยและรวยมากอะต้องการให้คนมาเติมเต็มอะ Seven of Swords เนี่ยบอกหญิงมาเลยคุณแอบส่องใครอยู่ <laughs> หรืออาจจะมีใครแอบส่องคุณอยู่หรือคุณอาจแอบชอบใครอยู่หรือเปล่ากองเนี้ย แอบไปสืบ เรื่องราวของใครอยู่หรือเปล่า หรือแอบดูใครในโซเชียลไหม หรืออาจจะมีใครที่แอบชอบคุณแล้วแอบส่องคุณอยู่ในโซเชียลนะหญิงพูดเลย ก็ดูสวยนะกองนี้ดูสวยดูหล่อดูมีเงินน่ะนะ กระเด็นออกมาละ The Emperor คนโสดกองนี้ดูดีมีสไตล์มากเลยนะ เหมือนกับว่ามีพร้อมทุกอย่าง อาจจะเป็นคนมีสีนะเนี่ยกองเนี้ย อาจจะเป็นข้าราชการก็ได้หรืออาจจะเป็นคนที่เข้ามาชอบคุณก็ได้นะที่ แอบส่องคุณนะเขาอาจจะเป็นข้าราชการหรือว่าอาจจะเป็นต่างชาตินะ Four of Coins เขายังไม่เปิดเผยตัวตนนะ คนคนนั้นนะ หรือไม่คุณเองก็เป็นคนปิดกั้นเองอะ ไม่ยอมเปิดใจให้ใครง่ายๆนะ คือมันสลับกันได้นะ มันเป็นการอ่านดวงทั่วไปนะคะ ทีนี้ ขอดูหน่อยว่า แล้วคุณจะมีแฟนไหมคะ ปีนี้ ปี 2563 คุณจะมีแฟนไหมอ่ะ จะมีแฟนไหม โอ้ย ออกมาหลายแถบ Nine of Swords ขอเปิดให้ครบก่อนนะ Justice Justice Judgment โอ้โห Judgment นะคะ เดี๋ยวทั้ง Justice Judgment เลยเว้ย Six of Cups ก็มา Six of Cups ก็มาค่ะคุณขาแล้วก็มี The Empress คือกระเด็นออกมาด้วย มี The Empress ออกมานะ อุตตะ หญิงว่านะ กองเนี้ย คุณจะมีแฟนนะ แต่ดันไม่ได้เป็นคนใหม่อ่ะ เป็นคนเก่า เป็นคนเก่าๆของคุณ เป็นแฟนเก่า เป็นเพื่อนเก่า เป็นคนที่คุณรู้จักอยู่แล้ว หรืออาจจะเป็นเคยเป็นครอบครัวแล้วแบบแยกกันไป หรือ อาจจะเคยเจอกันตั้งแต่เด็ก หรืออีกในนึงนะ อาจจะเป็นคนที่แบบอายุห่างจากคุณมากๆนะ มากกว่า5ปีขึ้นไปอะไรอย่างงี้นะ มีแน่นอนกองนี้มีแฟนนะ คือมีทั้ง Judgment แล้วก็ Six of Cups ออกมา คือมันเป็นแฟนเก่าอยู่แล้ว หรือไม่ก็เป็นแบบ อารมณ์แบบ เป็นไพ่ Twin Flame Soulmate นะอันเนี้ย แล้วหญิงรู้สึกว่า เดี๋ยวบางคนอาจจะได้เจอรักต่างวัย แล้วคุณจะมีความสุขมากๆเลยนะ เรื่องความรักอ่ะ ก่อนสิ้นปี ก่อนปีใหม่อ่ะ เนี่ยมี The Empress ขึ้นนะ ระวังปุบปับรับโชคด้วยนะคะ คนเก่ากลับมาระวังแบบ มีสมาชิกเพิ่มแบบไม่ได้ตั้งใจด้วยนะ อย่าหาว่าหญิงไม่เตือนนะจ๊ะ เพราะว่ามี The Empress ออกมา มาถามนางฟ้าดีกว่า นางฟ้าว่าอย่างไร Healing Family Issues คุณอาจจะเคยเป็นครอบครัวกันมาแล้วจริงๆนะหญิงรู้สึก โอ้ย ก็หลายใบ เกินไป ว้ายแต่ละ Let your friends help you คุณอาจจะ มีแวดวงของเพื่อนนะมาช่วย healing คุณทั้งคู่นะ อีกใบหนึ่งค่ะ Free yourself. It's time to take back control of your life. อย่าคิดเยอะนะคะ ปล่อย ถ้ามันเป็นคนเก่าจริงๆ คุณอยากให้อภัยคุณก็ให้อภัยไปเลยนะ นะคะ กองนี้จบแล้วนะ คุณก็จะมีแฟนนะ อันนี้จี้ของคุณอาจจะเป็นแฟนเก่า ที่หญิงรีบไม่ใช่เวลาหญิงมีคิวดูดวงนะ หญิงกลัวไม่ทัน หญิงขออนุญาตรีบนิดนึงนะคะ ไปต่อกองที่2กันเลยนะ ใครที่เลือกกองนี้นะคะ เวลามีจำกัดเนาะ คุณจะดูดวงทักหญิงมาก่อนนะ เพราะเยอะมันไม่ค่อยว่างนะคะ หมายว่า The Lovers คุณอาจจะเป็นคนที่มีคนเข้าหาเยอะนะ กลุ่มนี้นะ กองที่2เนี่ย อาจจะเป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์นะ มีคนเข้าหาตลอด หัวกันไดไม่แห้งอะไรอย่างงี้นะ โอ้ย Nine of Swords แต่เหมือนกับว่าคุณก็เหนื่อยๆกับความรักมาก่อนนะ อาจจะเคยมีปมเนี่ย มีมากับเดทด้วย มีปมกับความรักนะ เป็นแบบว่าเหมือนกับมันเคยเจ็บฝังใจ เคยจบไปแล้วแบบ ความรักไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ Page of Wands แต่จริงๆคุณก็พร้อมที่จะเริ่มเดินทางไปกับความรักครั้งใหม่แล้วแหละ นะคะ คุณอยากเริ่มต้นกับใครสักคนนะ Six of Pentacles คุณเป็นคนที่แบบว่าถ้ามีคนรักอ่ะ คุณก็พร้อมที่จะช่วยเหลือคนรักทุกอย่างนะ ทีนี้มาดูว่าในปีนี้คุณจะมีแฟนไหม Nine of Swords เอ้ย เหมือนเมื่อกี้เลยไพ่อ่ะ The High Priestess Two of Cups Justice The Fool กองที่2นะ หญิงว่าคุณมีแฟนแน่นอนมันมี Two of Cups ขึ้นมาเป็นไพ่ soulmate นะ เป็นไพ่เนื้อคู่ขึ้นมา คุณจะได้เจอความรัก แต่กองนี้ก็คือไม่ใช่แค่ความรักนะคุณจะได้เจอคู่ของคุณ เนื้อคู่ของคุณนะ มาพร้อมกับ Justice เป็นคนที่คุณแบบว่าควรที่จะเจอคนนี้นะคะ คุณอาจจะเคยเจอกับรักที่มันฝังใจตัวเลือกมากมาย อาจจะเคยเข้าไปเป็นตัวเลือกเขาไปเป็นตัวที่มือที่3ของเขา หรือเขาอาจจะเข้ามาในเวลาที่มันไม่ถูกไม่ควรนะ อาจจะจบความรักไปแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ทั้งที่คุณก็รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ คุณก็โอเคกับความรักนะ คุณก็พยายามทำให้ทุกอย่างมันถูกต้อง ทำให้ทุกอย่างมันอยู่ในความ balance นะ แต่ว่าคุณก็เคยมีอดีตที่มันแบบทำให้คุณแบบเครียดเหมือนกันนะ เกี่ยวกับเรื่องของความรัก ทีนี้ภายในปีนี้นะคะ คุณมีพลังงานที่จะเจอ soulmate ของคุณนะ ซึ่งคนคนนั้นน่ะ จริงๆมี The High Priestess ออกมาหญิงไม่อยากจะอ่านว่ามันอาจจะมาในตอนที่เขามีแฟนอยู่นะเขาอาจจะต้องไปเคลียร์ตัวเองก่อน มี energy แบบนี้ด้วยนะคะ หรือว่า2คุณก็อาจจะเป็นคนที่ดึงดูดกันนะ พอเจอกันปุ๊บ คุณจะรู้สึกว่า เขามีเสน่ห์กับคุณมากๆนะคะ แล้วก็ เขาก็จะรู้สึกว่าคุณมีเสน่ห์กับเขามากๆเลย ขออนุญาตที่รีบอ่านนะ คือขออภัยด้วย คือ ไม่ว่างจริงนะ ไม่ว่างจริงๆ อยากจะบอกว่าแบบคนแบบจองคิวหญิงไว้นะ Healing Family Issue หรือไม่ในหนึ่งคุณก็อาจจะเป็นคนที่ดูแลครอบครัวดีนะ แบบพ่อแม่อะไรอย่างนี้นะคะ Let go of control issues allow this situation to unfold naturally ปล่อยให้มันเป็นไปนะ ไม่ต้องไปแบบ คาดหวัง Let your friends help you คือ คนคนนี้เขาอาจจะมาทางเพื่อนคุณก็ได้นะ เพื่อนคุณอาจจะเป็นคนแนะนำให้รู้จักกันนะ จริงๆ พลังงานมันมาแบบนั้นนะ โอเค กองที่2จบไปนะคะ คุณมีคู่แน่นอนนะคะ เป็นพลังงานของโซเมตของคุณนะคะ คนที่คุณเจอในปีนี้นะคะ มีโอกาสสูงมากเลยที่เขาจะเป็นคู่แท้ของคุณนะ โอเค กองที่3 กองนี้นะคะ ดูนาฬิกาตลอด ขอโทษ คือแบบคิดว่ามันจะแบบไม่นานอะ จริงๆหญิงจะทำที่อาคาด้วยซ้ำนะ โอเค กลุ่มที่3นะ Temperance ชีวิตของคน กองที่3เนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะ มีการโยกย้ายสายงานอยู่ตลอดเวลา แต่ว่าในหนึ่งแล้ว คุณก็รู้สึกว่าชีวิตคุณช่วงนี้มันก็สมบูรณ์ดีนะ Ten of Cups บางคนอาจจะเคยแต่งงานมานะ มี10ถ้วยออกมานะ อาจจะเป็นแบบอารมณ์ของคนเคยมีครอบครัวมาแล้วนะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่ อยู่ในครอบครัวที่อุดมสมบูรณ์หมายถึงว่าครอบครัวดีอ่ะ ก้าวไม้เจ็บมากับความรักไม่น้อยเหมือนกันนะยังมีแผลพันที่หัวอยู่เลยนะคะ ขอโทษที่รีบนะ จริงๆหญิงมีนัดหญิงไม่ชอบผิดไม่ชอบเลทนะคะ หญิงชอบตรงเวลา Three of Cups คุณอาจจะเป็นคนที่แบบ โอ้ King of Swords นะ ราชาดาบนะคะ คนกรุ๊ปนี้ใช่ไหมคะ คุณอาจจะเป็นคนชอบเข้าสังคมนะเป็นคนหรืออาจจะเป็นแบบหญิงก็ได้นะคะมีคนแบบรู้จักอะไรอย่างงี้นะแล้วก็ในสังคมที่คุณอยู่คุณก็แบบเป็นคนที่ happy ตลอดเวลานะคะมีคนอยากเข้าหาคุณนะเป็นคนแบบสนุกสนานคนไม่ซีเรียสนะคะคนเพื่อนเยอะนะคะ แต่ในหนึ่งคุณก็เป็นคนจริงจังนะคุณแบบถ้าอยู่คนเดียวอ่ะคุณจะดูแบบ คือเป็นคนสองบุคลิกอ่ะ มีทั้งแบบสนุกสนานบ้าๆบอๆนะแต่บางทีคุณก็เป็นแบบเนี้ย อยู่ๆก็ ติดมาซะงั้นนะเข้มแข็งมาซะงั้นแบบไม่เอาใครก็ไม่เอาอะไรเงี้ย แล้วคุณจะมีแฟนไหมคะ Page of Cups มีคนมาจีบแน่นอนจ้าตอนนี้อาจจะเจอแล้วนะ อาจจะมีคนมาจีบแล้ว8ดาบขึ้นมา <laughs> คุณไม่เปิดใจนะคุณต้องเปิดใจก่อนนะเพราะว่ามีคนเข้ามาหาคุณแน่นอนนะ โอ้ Page of Wands Queen of Wands โอ้ยสองใบไม่ได้ค่ะ8ไม้ มีแฟนไหมหรอกองเนี้ยหญิงรู้สึกว่าคือมันมี1ถ้วย1ไม้ขึ้นมาใช่ไหมเอ้ยเด็กถือถ้วยเด็กถือไม้ขึ้นมาแล้วก็มีควีนถือไม้นะหญิงมองว่าถ้าคุณเปิดโอกาสให้กับตัวเองอ่ะคุณเจอแล้วนะตอนนี้คุณเริ่มรู้จักใครสักคนแล้วเพียงแต่ว่ามันยัง อาจจะอยู่ในช่วงเริ่มต้นนะคะยังไม่ได้แบบ คุณอาจจะกำลังจีบกันอยู่ใช้คำนี้ดีกว่าคุณอาจจะกำลังจีบกันอยู่แต่ภายในสิ้นปีนี้มันจะพัฒนาไปได้ไกลมากนะคะแต่อาจจะยังไม่ได้ใช่แฟนกันนะ อาจจะแบบต้องคบกันไปก่อนนะคะเพราะ8ไม้มาเนาะแต่ว่าไม่ได้จบด้วยแบบไพ่คู่แต่เป็นไพ่ดีนะคะก็คือก็มีการพัฒนาในความสัมพันธ์นะถ้าเกิดว่าคุณแบบ In relation ประมาณกำลังจีบกันอยู่อ่ะมันก็มีโอกาสที่จะพัฒนาเป็นแฟนกันได้ในอนาคตแต่อาจจะไม่ใช่ปีนี้นะ เขาอาจจะยังไม่ได้ขอคุณเป็นแฟนหรืออาจจะ เร็วสุดถ้าปีนี้เขาก็อาจจะ คือขอคบกับคุณนะคะ เป็นเรื่องเป็นราวอะไรเงี้ย โอ้ย ออกมาสักทีสิคะ นั่นถ้าออกมาก็ออกมาเยอะๆ โอ้ยเร็วๆหมอรีบ เวลา หญิงชอบนะมีคนโทรมาดูดวงแล้วหญิงแบบ wedding คุณที่คนดิวอยู่หรือคุณรู้จักกันอ่ะคุณก็อาจจะเคยมีครอบครัวจริงๆแล้วนะคะคนกลุ่มนี้แต่อีกในนึงก็คือมันสามารถที่จะพัฒนากันไปอย่างที่หญิงบอกอ่ะจนถึงลงเอยกันนะคะแต่งงานกันถ้าคุณแบบมีใครมาจีบคุณแล้วอ่ะ True Love ก็มา เป็นรักแท้นะคนที่คุณดิวอยู่ตอนนี้นะ engagement โอ้โห มีทั้งมั่นหมายแต่งงานเป็นรักแท้จะจบจ้ะกลุ่มนี้นะคะใครเลือกเหมือนหมอคนที่คุณกำลังจีบกันอยู่นะมีพลังงานของการพัฒนาเยอะมากนะปีนี้ถึงอาจจะยังไม่ได้คอมมิตเมนต์กันอาจจะเพิ่งแบบตกลงคบหากันเป็นเรื่องเป็นราวยังไม่ได้เป็นแฟนจริงๆแต่คุณก็สามารถที่จะพัฒนากันจนไปถึงแบบมั่นหมายกันแต่งงานกันจบสวยจ้ะกลุ่ม3เลิศสุดโอเค ไปต่อกันที่กองที่4กันเลยนะคะ สำหรับใครที่เลือกเด็กนี้นะหญิงขอไปเร็วๆนี้หญิงขอโทษจริงๆหนูหญิงแบบ มันมี คิวต่อกันเลยนะแล้วก็มีนัดต่อด้วย ออกมา2มี2ไม้กับ6เหรียญนะ เฮ้ยคุณแบบ ความรักของคุณอาจจะเกิด มาจากคนทางไกลหรือเปล่านะคนที่คุณดิวคนที่คุณคุยหรือคนที่คุณอยากจะได้เป็นแฟนนะอาจจะอยากได้เป็นแฟนต่างชาติอะไรอย่างนี้นะคะคนที่พร้อมที่จะให้ช่วยเหลือ support คุณได้มี6เหรียญออกมานะ The Hermit 8ดาบยังรู้สึกว่าคนที่ห่างไกลจากคุณตอนนี้ เขาเงียบเงียบไปอ่ะ คุณไม่ได้ข่าวจากเขาบางทีอาจจะโดนบล็อกหรือคุณบล็อกกันอยู่ก็ได้นะ Eight of Pentacles แต่พลังงานมันเหมือนกับว่ามีความรักอยู่ตรงนั้นอยู่นะแต่ยิงรู้สึกว่ามันเงียบมันนิ่งงันไปนะคนกองนี้รู้สึกว่าคุณเจอกับคนหนึ่งนะที่คุณอยากจะคบหากับเขาอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับเขาอยากจะให้เขาเข้ามาในชีวิตนะแล้วเขาอาจจะช่วยเหลือ support คุณได้หลายๆอย่างด้วยแต่ตอนนี้เหมือนเขา เงียบหายไปจากชีวิตคุณนะ แต่ไม่ต้องห่วงนะไพ่มันจบด้วย1เหรียญถ้าเขาเงียบไปเดี๋ยวเขาจะติดต่อมานะคะ Knight of Wands แล้วคุณจะมีแฟนไหม Knight of Wands The Wheel of Fortune ถ้าคุณไม่ได้รับการติดต่อมาใหม่จากคนคนนี้ คุณก็จะเจอคนใหม่เลยนะ The Star เก้าดาบ Three of Cups Three of Cups ขึ้นมาในรูปแบบของการเฉลิมฉลองนะ เพราะฉะนั้นหญิงคิดว่าคุณนะคะ มีแฟนแน่นอนนะกองนี้นะคะ คุณจะมีแฟนแน่นอน เพราะว่ามากับ The Wheel of Fortune หมายความว่า พลังงานโซเมตของคุณขึ้นนะคะ Pay attention to the red flags อาจจะเป็นทรายที่เขาหายไปคนของคุณนะเขาอาจจะไม่ใช่คนนี้นะ อาจจะเป็นคนใหม่เลยนะคะ จะมีคนใหม่เข้ามาอยู่แล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาหายไปอาจจะไม่ใช่คนนั้นนะคะ เป็นคนของคุณนะ Heart to heart conversation นะคะ คนคนนี้จะตรงใจคุณมากกว่าคนคนนี้อีกนะคะ Love yourself first อาจจะไม่ใช่ตอน 2-3 เดือนนี้นะ ที่เขาจะเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ คุณอาจจะต้องรอนะ ถึงไปปลายปีอาจจะมีคนเข้าหาคุณแน่นอนนะคะ มี1เหรียญคุณยังไงคุณก็จะได้พบคนคนนี้นะคะ แล้วก็อาจจะตกลงปุบปับรับเป็นแฟนกันเลยนะคะ โอเค ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอโทษด้วยที่วันนี้หญิงรีบนะคะ เนื่องจากว่าหญิงมีคิวดูดวงหลายคิวนะคะ เพราะฉะนั้นก็สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Comment บอกหญิงด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ